อะไรให้มาไปทำอะไรให้มาไปทำอะไร ของน้องได้แล้วลูก
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดแขกนะครับ
ลูกค้าไม่ได้มองเลยเพราะว่า
พิกัดตรงนี้ตรงมัสยิดนะครับคุณผู้ชม
อยากเล่นให้ทุกคนเลยครับผมดูว่ารีบ
พามาแนะนำร้านข้าวกล่องนะครับก็กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชมนะ
บางก็
ร้านไข่ต้มครับผม
ร้านนี้ ขายดีมากเลยแล้วราคาราคาไม่ได้แพงนะคุณผู้ชมนะ เพิ่มข้าวฟรี หยุดทุกวันจันทร์
มาจ้ามาจ้า
ไม่มีตังค์กินฟรีนะคุณผู้ชม
ว่าตั้ง คนเลย
ไข่ดาวหรือไข่ต้มดีลูก
ไข่ดาว แล้วมังสั่งแล้วเนาะไข่ต้ม
ไข่ดาวนะ จ้านี่บางวันนี้มีมักกะโรนีนะคะแล้วก็มีโซบะด้วยนะ
เอามันไก่ไก่ทอดจิ้มแจ่วได้นะคะ
อ่ะได้แล้วใส่น้ำปลาพริกก็ลูกปลาพริกด้านนู้นเลยนะ
ครับผม ครับวันนี้ครับ
บางเอาอะไรเพิ่มไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับจะทำกล่องกล่องกล่องใส่ถุงใส่กล่องครับผม
ได้เลยค่ะ
ใส่สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
นี่จากฟักทองเด้อ
ไข่อะไรดีครับ
นี่เฮ้ยฟักทองหรือกระเทียม
เอาใส่ข้าว
กระเทียมถูกแล้ว
นี่
กระเทียมมะตูม
เอาแบบนี้ อันนี้แล้วก็เป็นไข่นี้
จ้า
นี่ข้าวผัดกับไอ้กะเพรา โอเคครับผม
ได้เลยนะ
ครับผม ยี่ห้ายี่ห้าเลยจ้า
ยี่ห้ายี่ห้าเลยจ้า
ได้จ้าลาถุงนึงครับมะ
ได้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 สักครู่สักครู่
ผมลองด้วยลาด้วยแล้วก็ข้าวถุงนึงนะครับ
รับด้วยรับด้วย
ข้าว
ได้ ครับ ราดข้าว ฮะอ๋อเอาเป็นกล่องๆเนาะผมทำกล่องละกล่องจ้าละลาบเป็นไข่ดาวไข่กล่องจ้า ลาบไข่ดาวข้าวซองไข่ดาว
เออเออใส่ถุงให้ด้วย
เอาลาบกับไข่ต้มได้ไหม
โอ้ขอโทษ
ได้เลยได้เลย
ข้าวทองดาวลาบดาวแล้วลาบไข่ต้ม
ไม่มีให้เลือกเลย ปกติจะมีตั้งไว้อันนี้ไม่มี
อ๋อของคุณลูกค้าครับผม
วันนี้ไม่ทันเลย
มีน้ำมีอะไรก็บอกได้นะ
ใครมาก่อนก็บอกได้นะ
ขอบคุณครับเอามาจัดมาเลยจ้า
อ่ามาจ้ามักกะโรนีมาแล้ว
เอาเพิ่มทองดาวลาดดาวครับ
ทองดาวรับดาวรับทราบ
พี่เดี๋ยวผมกะเพรามี
เอาเอาใส่ถุงนะใส่ถุงนะ
อ๋ออย่างละถุงแล้วก็ข้าวถุงหนึ่ง
ฟักทองฟักทองดาวรับดาวโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อแต่ถุงเล็กก่อนแต่ถุงเล็กก่อน โอเคโอเคโอเคจ้ะขอขอแยกแบบใส่ถุงเล็กก่อนนะ
ฟักทองดาวรับดาว
ไม่ไม่ขอใส่ถุงเล็กก่อน
ไปไปแล้วขอโทษเดี๋ยวจะทำให้ใหม่
สวัสดีครับแล้วไม่ดีครับ
รับใส่
เฮ้ย เดี๋ยวพี่มาใส่ด้วย
เฮ้ย
มีเวลาไม่น่าฉี่แล้ว
หมาบอกน้องยังว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ลาบลาบ ลาบกับหน่อไม้พี่เขาสั่งนี่แล้วครับผมขอบคุณมากมากครับผมพี่สั่งผมนี่แล้ว
อันนี้แก้อันนี้แก้ก่อน อันนี้แก้ตัดสองอันก่อน
ตะกอนของไปฮะอะไรบ้างฮะ
แก้อันเมื่อกี้
เมื่อกี้นะ
ขอบคุณครับพี่ผมโทษไปไม่ทัน
แยกชุดนะจ๊ะแยกชุดกันโอเคจ้ะมีน้ำมีขนมอะไรคุณนี้นะจ๊ะ
ไม่ขอข้าวถุงนึง
แล้วก็อีกกล่องนึงเอาลาบ
สองอย่างนะคะ
อ๋อผมกินตั้งแต่ประมาณนี้ประมาณสี่กล่องก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึง
ได้ค่ะห้าสิบบาทจ้า
มาจ้ามาจ้า
หมูตักข้าวกล่องกล่องแยกให้นะให้มากล่องหนึ่งลูกกล่องแยกกล่องหนึ่งกล่องไก่ทอดกล่องหนึ่ง
ข้าวกับทอดจิ้มแจ่วคุณน้องของแม่ครับผม
ได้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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมูมันถุงข้าว
มาจ้ามาจ้า
มีนับเหรียญทอนพี่มอไซค์ด้วย
ผักไก่ทอดมา
ครับผมมานะครับผมครับผมครับ
ของน้องไม่เอาผักเลยนะลูกข้าวไก่ทอดไม่โรยผักนะคะข้าวไก่ทอดไม่โรยผัก
ลาบไหม แต่ไข่เจียวไม่มี ของเฮียลาบนะครับผมเฮียลาบไข่ต้มนะครับ
สลามอะไรก้ม
ของเฮียลาบนะ
มาต้มครับ
ได้ครับ
ของเฮียลาบลาบต้ม
ของเรียกของเดียวนะคะ
กะเพราดาวไม่สุกครับเปล่าของของพี่ผู้หญิงนะ
จ้าเลือกจ้าจ้า จ้า
ผม
มาเลยดี โอ้บางวันอาทิตย์ไปกินชาพีชไปยังชาพีช อ่ะน้องชายขายไหมโอ้โหอร่อยนะชาพีช
อันนี้มี ป้าอันนี้มีใครเอาไหมไม่มีตรงนี้
แม่พูดหนูเคยกินอ่ะ
อ๋อ
เลย
เอาหยิบได้เลยนะคะ
ไม่เคยกินหรอก
แอบกินของลูก
แอบฟังรีวิวจากลูก
ลูกกินประจำ
เฮียจ๋าได้แล้วใส่น้ำปลาพริกไหม
จ้า
ไม่ครับ
ไม่เอานะไปลาบลาบต้มพ่ออุ้ย
จ้า สวัสดีครับ
นี่ซอสพริกของเฮียมียัง
ลาบต้มลาบไปเลยอย่างเงี้ยบาง กินเช้าไปเนี่ย เอ้า
กินเลยได้เลย
ของบางลาบเลยเหมือนกัน
ป้าจ๋านี่นี่ซอสพริกของเฮียเอาให้แกด้วย
เหมือนเดิมครับผม
ลาบราดเลยนะหนูทำให้บางด้วยลูก อ่าเป็นกับข้าวไม่ใช่ชุดกล่องกี่กล่องคะหนึ่งนะสักครู่นะเดี๋ยวรอน้องผู้ชายทำ
ลาบต้มมะตูมครับ
ครับเนี่ยสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม น้ำปลาเอาไหมเนี่ย
ขอมาตูมหน่อยพี่ชายเอ้ยไม่ต้องแล้วเดี๋ยวผมขึ้นมา
น้ำปลาเหมือนเดิม เอาแตงกวาแล้วกันเนาะ ข้าวให้น้อยบางทีกินไม่อิ่มกินกินผักกินผักอิ่มๆน้อยกินผักก็ยังอิ่มเลย
ต้มมาตูม
เฮ้ยเราอย่าไปเน้นข้าวเน้นผักมาให้ลูกค้าเพื่อสุขภาพไง
เฮ้ย ดูเหมือนเป็นห่วงลูกค้าเหรอครับแต่ไม่ใช่ผม
ได้
มาแล้วมาจ้า
ให้ลาบไปเลยไหมหรือทานกลางวันจ๊ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับไปดาวสอง
ได้ค่ะ
ข้าวดาวสองครับสักครู่นะครับ
ข้าวดาวสองตักอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ลาบ
ครับ
ค่ะ
ลาบไปเลยลาบลาบไข่ต้มขอบคุณด้วยจากทางวัน
ได้เลย
ลาบต้ม
ลาบดาวสอง
ตอนบางนี้ต้องโดน
ไข่ไข่อะไรนะ
ดาว
สิบไง
มาของอิสลาม
ไข่ดิบได้ไหม
แยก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 ถูกกันนะครับ ลาบต้มครับ
ทุกคน ได้นะคะได้นะคะ อันนี้เปรี้ยวเราปล่อยเปรี้ยวธรรมชาติด้วยไม่เปลืองนะไม่เปลืองมะนาว
ไอเทียม อ้าว ไม่ไม่ใช้มะนาวแล้วผมเปรี้ยวธรรมชาติ ใช่รู้ไปรู้ไป เราเข้าใจผิด
จ้า
ทำมาแล้วล่ะ
รับไข่ต้ม
โอ้ร้อนเจ้าเหรอครับ
นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขอกระเทียมดาวด้วย
กระเทียมดาวรับไข่ต้มครับป้า
เมื่อกี้เป๊ะ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า เออลูกค้าไหนมีเหรียญผมขอเหรียญด้วยนะครับผมวันนี้เหรียญหมดแล้วนะครับผม อ่ะโหต้องทอนตังค์ครับผม
กระเทียมดาวราดไข่ต้ม
เหรียญหมดจริงๆนะครับผมวันนี้ดาเหรียญบาทนี่ไหมดา ครับ
เอาใหม่ มักกะโรนี
ได้ครับ คุยเนาะ
ต้องมาตูมครับ อ๋อร้อนมั้ง
ขอบคุณคร
โอัเคไอ้หนูกระเทียมดาวราดต้ม
บ
กระเทียมดาวราดต้มของ
ราคาถูกจังเลยพี่ ขายราคายี่สิบห้าบาทเอง
ครับผม
โอ้ ถูกจังเลย
เอาพออยู่ได้ครับผมอย่าเอาไปเอาเยอะ
สุดยอด
เอออย่าไปเยอะ
พี่สุดยอดเลย
มันเหมือนเราขายราคานี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ
โอ้โห
มันนานแล้วไงผมขายมา
เฮ้ยเป็น
ยี่สิบห้าบาทขายมัน
สิบ
เกือบสิบปี
เกือบสิบปีแล้วผม
โอ้
เก้าเก้าปี
อ่ะพ่อ กะเพราดาวของคุณเขานะ
เก้าปีเลยเหรอ
ใช่ครับผมตั้งแต่ลูกยังเล็ก
โอ้
เมียยังเด็กด้วยปะ
ตอนนั้นก็คงจะเด็กอยู่ว่านะแปดเก้าปีที่แล้วนะ
เอามาเร็วมาเร็ว
เออ
แต่ใครที่ว่าลูกเราเยอะไงเรารู้ว่า
โอ้ อืม
ที่จะกินอ่ะ
เออ
มันหลายคนอ่ะ บังครับ
นับถือนับถือ
ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เออแต่ก่อนก็หลายคนลูกหลายคนก็ซื้อทีก็หลายตังค์นะ
ครับเป็นโซบะนะครับมักกะโรนีหมี่คุกมีจ้า
ครับ
สั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีจ้า
โทษทีนะพี่นะ เหรียญหมด
โซบะหนึ่ง
มาจ้ามาจ้า
ยี่สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชม
ลูกสี่
มีผัดฟักทอง
ซื้อทีนึงก็หลายร้อยผมครับอย่าง
ลูกสี่
อย่างนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดี
ช่วยๆกันไป
เออดีดีมาก
ค่ะ
ลาบครับผมมีโซบะมีผัดฟักทองลูกค้า
เลยพี่ หายากนะร้านราคายี่สิบห้าบาทใน
จ้าจ้าต้องข้าวจ้าจ้าจ้าขาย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 
ในสีลมนี่
ร้านลงมา
ไม่ต้องบอกพี่เขาว่าร้านเราฮาร้านฟู้ดนะคะเป็นร้านอิสลามนะ
มีคุกมีจ้ามี
เป็นร้านฮาลาลเลยนะ
ใช่
ใช่ครับผม
ฮาลาล
ร้านอิสลามครับผมั
คร บ
มาจ้ามาจ้า
มีคุกเท่าไหร่จ๊ะ มีคุกหนึ่งมามีคุกหนึ่ง
ได้เลยได้เลยได้เลย
ตอนนี้ก็น่าจะมี ก็มีมีร้านข้าวหมกครับผมร้านหนึ่งกับร้านผมจะเป็นร้านฮาลาลนะ
อยู่ตรงไหนฮะเขาบอกตรงไหน
ข้าวหมกตรงปากซอยผมออกไปเลี้ยว
โอ้
เลี้ยว
อ๋อ
นั้นขายมานาน
อันนั้นอันนั้นนี่เดียวขายมาสี่สิบปีแล้ว แต่อันนั้นเป็นโซบะครับผม
มีโซบะ
อามีคุกหนึ่งนะคะ
ได้ครับ มักกะโรนีหมี่คุก
เอาเป็นมีคุกหรือว่าโซบะดีจ๊ะ
มีมักกะโรนีด้วยค่ะวันนี้จ้า
มีคุกได้จ้ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
ใช่
หมี่คุกด้วย
มีมีแน่นอน
พ่อจ๋าเหรียญนะครับผม
ใครมีเหรียญมีแบงค์ย่อยรบกวนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ายี่ห้าทุกอย่างเลยจ้า วันนี้มีอ่าผัดหน่อไม้นะคะผัดกะเพรานะคะมีลาบนะ
เอากระเทียมสั่งได้เลยจ้ะ ไข่ดาวไข่ต้มได้นะครับ
ขออนุญาตนะครับเฮียเดี๋ยวเออขอน้องก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมวันนี้น้องมาสักพักแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ไข่ข้าวไข่ทอดจ้า
วัน
กะลาอะไรตุ้ม
เดี๋ยวสวัสดีครับ
วันหนึ่งนี่ทำกี่กี่เมนูเนี่ย
มีมีลาบมีฟักทองมีหน่อไม้
ก็ เกือบสิบครับผม
โอ้
ใช่
หมูลาบฟักทองของนี้ค่ะ
โห
เยอะอยู่
ก็มีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วผม
จ้า
มีมีคุกมักกะโรนีบางที
สวัสดีค่ะสวัสดี
มี
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีผัดไทยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วันนะครับผมจะหมุนกันเวียนกันมาเรื่อย
อ๋อ
ไข่ดาว
สวัสดีครับ
เอาดาวสุกของ
ครับผมครับ
นับถือนับถือ นับถือมากราคายี่สิบห้าบาทนี่หายากมากเลย
จ้า
ครับพี่
ไม่มีเลยนะครับยี่สิบห้าบาท
แวะมาได้พี่ใครดูก็แวะมาได้เลยสวัสดีครับเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์ครับผม
ครับ วันจันทร์วันเดียว
วันเดียวเลยครับ
ขายตลาดเช้าขายช่วงเช้านะ
ครับผม
เฮ้ยสองกล่องมามาจ้า
สองกล่องครับบังนี้จ้า
อามักกะโรนีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั บคุณมักกะโรนีเนาะ
ยี่สิบห้าบาท
จ้า
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
เป็นแล้วนะพี่
แล้ว
ซอสไม่เอานะจ๊ะ
ไข่ดาวสุกของนี้ครับ
ตอนนี้สองกล่องนะ
พี่ครับไข่ดาวใส่ไข่ต้มด้วยนะลูก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวหมูกรอบไข่ดาวไข่ต้ม
อันนี้ของนี้
ช้อน
ครับ
ต่างดาวสุกครับ
ไข่ดาวไข่ต้มราดข้าว
ขอบคุณครับ จ้า จ้าเอาข้าวเอาข้าวเยอะหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ขอข้าวเยอะหน่อยนะลูก
ได้เลยจ้าสักครู่นะคะสักครู่เดียวค่ะ
มักกะโรนีหมี่สูตรได้นะครับข้าวบะมีจ้าข้าวมันไก่ไก่ทอดเกี่ยวได้นะครับผม
มาจ้ามาจ้
ครับผม
อันนี้ครับนี้
า
ไข่มะตูมหมดครับ
มีมีไข่ต้มสุก
มีไข่ต้มสุก
นี่เป็นไข่ต้มสุกนะ
พักเลยได้ได้ได้ จืดอะไรอย่างงี้ รับอะไรดีครับสั่งได้เลยจ้า
ไข่มะตูมหมดจ้า
อุ้ย คุณไข่มาตูมหมดอ่ะขอโทษทีนะ
ไป
ได้ไหมหรือเหลือไข่ดาวคู่
เอาไข่ดาวคู่ได้มั้ยหนูเอาไข่ดาว
ไว้เป็นไข่ดาวคู่กันจ้าจ้าลุง เอาเลยครับลูก ยังครับผม
ว่าไข่ไม่มีซอส
อืม
ไข่ไข่ดาวรอสักครู่นะคะไข่ดาวรอสักครู่นะคะ
ของพี่อะไรดีจ๊ะได้เข้าแล้วครับ
วันนี้ หมดแล้วครับผม
หมดแล้วขอโทษทีครับผมมีหน้าร้าน ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของพี่อะไรดีจ๊ะคนนี้ทราบไหมกุ้มครับ
ทำอะไรกุ้มครับผม
อ่ามาจากข้าวมันไก่มาแล้วข้าวมันไก่ค่ะ
หมายอล้วน
อ่าเป็นหน่อไม้กับไส้กรอกถูกปะ
หน่อไม้ไส้กรอกอย่างหนึ่งฮะ
แป๊บนึงนะคะ
แยกไปไก่ยอนะแยกแยกลงถุงเลย
หน่อไม้กับไส้กรอก
มูมูต่อหน่อไม้ไส้กรอกไก่ยอเดี๋ยวมาทำอ่าหน่อไม้ไก่ยออยู่
ใช่ไหม ได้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 ครับ
ล่าเลยไหมครับ
หน่อ ไม่ไม่ไม่แยกแยกแยก
แยก แยก
แยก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 
หน่อไม้ไส้กรอกไก่ยออันนี้หน่อไม้ไก่ยอเฉยๆของซ้ายมือ
หน่อไม้ยอล้วน
สวัสดีค่ะ
ไส้กรอกไก่ยอ
นี่ไส้กรอกไก่ยอ
เจ็ดกล่อง
ค่ะ
สวัสดีครับส่งงานเลยครับผม
ร้อยเจ็ดห้า สักครู่นะคะร้อยเจ็ดห้าค่ะ
ร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดสิบร้อยแปดห้าผม
ผมครับ
เดี๋ยวนี้แยกก่อนเพราะตอนนั้นใครก็ไม่ได้รับผมขาด
แล้วก็อีพวกหน่อไม้สองกะเพราหนึ่งหมูหน่อไม้สองกะเพราหนึ่งหนูไอ้นี่ด้วย
บอกลูกค้ายืนรอนาน จะเอาหนึ่ง
yes ถูกแล้ว
ห้าบาท คนเขียนไม่มีดาวดาวนะ
ครับสวัสดีครับ
ดาวนะ
ดาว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 
เลย
เฮ้ยหน่อไม้สอง
หน่อไม้สองกะเพราหนึ่ง
กะเพราหนึ่ง
กระเทียม
ไปค่ะกระเทียมกระเทียม
กระเทียม
อ้าว
ขอโทษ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 ัพูดผิด
ครับพี่สวัสดีคร บ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แปดหกแปดหกแปดหก
ไปที่หกได้ได้มุ้งเอาไปที่หกให้ป่าดิ มีมี
ข้างล่างเหรอ
มีมีอยู่ข้างล่างอยู่
เฮ้ย
น้องสวัสดีครับ
กระเทียมกระเทียมขอโทษขอโทษ
ตอนยี่สิบครับผมขอโทษทีนะน้องนะรบกวนทีนะ
แรกแรกก็ได้นะ
ได้เลย
เอา
ข้าวมันไก่เนื้อหนัง
ค่ะนี่นี่ได้แล้วข้าวมันไก่เนื้อหนังข้างหน้าเลยลูก
มีมาเลยเหรียญต้องเหรียญบาทมาเลย ข้าวมันไก่เนื้อหนังนะครับ
จากข้าวมันไก่ก็มีนะจ๊ะ
ฟักทองราดข้าวเหรอพี่ ได้จ้า อ๋อก็ต้องราดข้าวราดราดไปเลยหรือแยกช่องนี้ครับพี่
หมากระเพรากระเทียมดาว
ฟักทองราดเลยครับผมเราทานเช้าแล้วแนะนำราดเลยครับผมเพราะว่าไม่ไม่ต้อง
ข้าวมันไก่ ขอโทษค่ะข้าวมันไก่เนื้อหนัง
ทานง่าย
ไข่ดาวไป
ฟักทองไข่ดาวครับผมราดเลย
ฟักทองดาวราดเลย
มาแม่ฟักทองดาว
ได้จ้า ของน้องได้แล้วลูกอ่าลาบค่ะลูก
อาลาบครับผมเอาไว้อย่างนี้คือว่าแต่ว่ากลางวันมันจะมันจะไม่โอครับผม
สวัสดีครับร้อนๆเลยจ้า
ฟักทองไข่ดาวนะคะได้เลยค่ะ ข้าวหมดแล้วลูก
ลาบหมด
ขอโทษ ลาบตักกับข้าวไม่ได้ลาบของไอ้ของบางสองกล่องด้วยนะ อ่าของเฮียค่ะ ของบางแร้ลาบสองด้วยนะแล้วก็มีเดี๋ยวสั่งสามกล่อง
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
บางงับ
เก็บของแรกมาเลย
สั่งไว้
อุ้ยดีดีดีมีอีกเก้า มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเดียว
ลูกค้าน่ารักมากเอาเหรียญมาให้แลกด้วย
เฮ้ยวันหลังมีเยอะมาให้แม่ได้
ชอบเลยลูกค้า
ชอบชอบ
ของน้องต่อตอนนี้
ลูกค้าบอกข้าวไม่ต้องเยอะ ต้องเอาออกอีกเอามา เอาข้าวปกตินะได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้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 โอเคข้าวไม่ต้องเยอะด้วย แม่ค้าก็ว้าวุ่นเลยต้องเขี่ยออกเลย จ้าสักครู่นะคะ
ลาบผัดหน่อไม้ผัดฟักทองได้นะ
น้ำจิ้มเอาไปสองอย่างเลยนะคะจ้า
ก็เรียกไม่มีอะไรครับผมก็มาจ้ามาจ้านี่แหละครับผม
มาจ้ามาจ้า
อ่า
มาช้ามาช้าเนี่ย
เชิญชวนตลาดเลย เออไม่มีอะไรมากมาย
ผมเมื่อก่อนก็เรียกนะ
ขายเริ่มขายประมาณกี่โมงพี่
ตีห้าครึ่งครับผมตั้งร้าน
สี่ห้า
ตีห้าครึ่งตั้งร้านแล้วนะ
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะมา
ได้กินแล้วนะ
ก็ใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาได้เลย
แล้วข้าวไข่ทอดแจ่ว
ไปเที่ยง
ของใครอ่ะเนี่ย
มาจ้ามาจ้า
ของหนึ่งแล้วก็กระเทียมไข่ดาว
ขายถึงประมาณกี่โมงพี่
อ่าสิบโมงครับผม
สิบโมงก็หมดแล้วนะ
ถึงประมาณสิบโมงค่ะ
โมงนะพี่นะ
จ้า
อย่างอย่างตอนนี้ก็สุดท้ายนี้แล้วอันนี้ขอรับ
อันนี้ก็คือหม้อสุดท้ายแล้ว
อ่าหมดสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะเหมือนเดิม
หยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์ครับผม
หยุดทุกวันจันทร์
ผ่านมาก็แวะมาดูผม
กล่องละยี่สิบห้าบาทเพิ่มข้าวฟรี
จ้า
ไม่มีตังค์กินฟรีอีกต่างหาก
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ทีวีไหน
สุดยอด
ครับ
หนึ่งนะหนึ่งนะมาม่าสวัสดีค่ะ
หายาก
นี่
เอา
ขอบคุณ
มี
ดีครับ
นะพี่ขอบคุณครับผม
มีลูกมาได้